遥か遠く地平線の彼方、緩やかに闇を照らし始めてる。
ปกติไม่ได้เห็นพี่เป็นตัวเป็นๆแบบนี้นะครับผม ปกติพี่จะเป็นรีวิวอยู่หลังกล้องก็คือเห็นแต่มือพี่กับถุงมือพี่นะครับผมแต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้มารีวิวนะครับผมวันนี้พาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆแล้วก็พี่ๆนะครับไปเยี่ยมชมโรงงานกันครับผม ถามว่าโรงงานที่ไหนพอดีพี่โชคดีครับทางบริษัท Casio Marketing ประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ทางบริษัท CMG Central Marketing เนี่ยเขาพาพี่ไปเยี่ยมชมโรงงาน ที่ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นโรงงานผลิต Casio นะครับอยู่ที่เมือง YAMAGATA โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิต นาฬิกา Casio ในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า premium line ก็คือ เป็นสินค้าขั้นสูงนะครับที่เป็น Made in Japan นะครับผมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือสินค้าค่อนข้างจะไฮเทคแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงมาก สูงมากนี่ก็คือขั้นต่ำก็ต้องมี 4-5 หมื่นเป็นขั้นต่ำนะครับที่นู่นที่ผลิตอย่างกลุ่มพวก MTG MRG เขาเรียก MRG หรือบางที่เขาเรียก Mr. G นะฮะหรือ Oceanus หรือเขาเรียก Oceanus เนี่ยนะครับผมพวกนี้เขาจะผลิตกันที่นู่นซึ่งตัวหนึ่งราคาค่อนข้างสูงมากนะครับผม ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับตรงนี้เนี่ยโชคดีครับพอดีพี่มีโอกาสไปแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอมาด้วยนะครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันเดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอเนี่ยมาตัดต่อลงในนี้เดี๋ยวได้ดูต่อจากนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมแต่เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นนำนิดนึงนะครับเมือง YAMAGATA เนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ชื่อไม่คุ้นหรอกครับ ก่อนพี่ไปเนี่ย schedule มาเนี่ยเมือง YAMAGATA เนี่ยทางบริษัทส่งมาให้พี่ยังงงมันเมืองไหนเนี่ยเคยไปแต่โตเกียวโอซาก้าอะไรเงี้ยฮะเกียวโตเงี้ย YAMAGATA ไม่เคยได้ยิน ทีหลังถึงมาทราบนะครับ YAMAGATA เนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ทางด้านอีสานของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าอยู่ค่อนข้างไกลมากพี่นั่งชินคันเซ็นไปเนี่ย2 ชั่วโมงครึ่งนะครับคือทั้งหลับทั้งตื่นทั้งเล่นเกมอะไรไปบนรถชินคันเซ็นเนี่ยนะฮะ นานนะฮะกว่าจะถึง2 ชั่วโมงครึ่งคืออยู่ไกลแล้วก็อยู่ใน เทือกเขาเรียกว่าดีกว่าเมืองเขาเป็นเมือง YAMAGATA เนี่ยยามาแปลว่าภูเขางาตะแปลว่ารูปทรง เขาแปลว่ารูปทรงของขุนเขาคือเมืองเขาว่าภูเขาเยอะนะครับ บริษัท CASIO YAMAGATA เนี่ยอยู่ในนั้นค่อนข้างลึกทีเดียวนะครับไฮเทคด้วยนะครับผม โรงงานผลิตนาฬิกา Casio เนี่ยหลักๆเนี่ยมีที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่โรงงานหลักก็คือโรงงาน YAMAGATA นะครับนั้นผลิตเป็นโรงงานหลักเป็นโรงงานแม่เลยนะครับผมเป็นโรงงานแห่งแรกและเป็นโรงงานแม่ของโรงงานอื่นๆนะครับผมผลิตกลุ่มสินค้าราคาสูง แล้วก็มีโรงงานที่เมืองจีนนะครับที่ไชน่านะครับแล้วก็มีที่เมืองไทยเนี่ยแต่ก่อนอยู่ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยก่อนน้ำท่วมอยู่นวนครนะฮะแล้วตอนที่เกิดน้ำท่วมหนักที่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เนี่ย หลังจากเกิดเสร็จเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ที่ นครราชสีมานะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆในเมืองไทยก็โรงงานอยู่ที่นครราชสีมานะครับ แต่มาตรฐานเนี่ยมาตรฐานเดียวกับที่ญี่ปุ่นนะครับ เรื่องการผลิตเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ ไม่ว่านาฬิกา G-SHOCK ที่ฝาหลังจะเขียน China หรือ Thailand เนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยนะครับเป็นของแท้ ไม่ต้องห่วงครับมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นนะครับ คุณใช้งานได้สบายใจ อย่างพี่ใช้เนี่ย ก็ China ก็มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะนั้นมันมีมาตรฐานเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูโรงงานที่เมืองยามากาตะกันนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับ ต่อจาก รีวิวจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม
の方では時計のムーブメントをすべて生産しております。
ที่นี่เราทำตั้งแต่ movement นะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตัวเครื่องเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเลยที่นี่นะครับ
でまた時計の部品に関しましては、金型の設計から出荷まですべて一連で行っております。
ตั้งแต่การทำโมที่จะเป็นแม่พิมพ์นั่นเองนะครับภาษาไทยเรียกแม่พิมพ์เนี่ยของชิ้นส่วนต่างๆเราก็ทำเองคือไม่ได้เหมือนโรงงานอื่นที่ไปจ้างเขาผลิตนะครับที่นี่ทำเองตั้งแต่การออกแบบเลย
はい、では歴史の方をご覧ください。
อันนี้เป็น ในอดีตนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ1980
1980年に山形カシオは創業いたしまして、
ที่นี่เปิดตั้งแต่ปี 1980 นะครับ
はい、その3年後、成形と金型工場の方を創業いたしました。
แล้วพอ 1983 นี่ก็เริ่มเปิดในส่วนของการดำเนินการในเรื่องของการออกแบบแม่พิมพ์
はい、でまた同時にですね、G-SHOCK の方も生産開始いたしまして、
นี่และ keyword ของเราที่เราถามรถ 1983 ครับก็คือเป็นปีที่เริ่มแรกการผลิต G-SHOck นี่ไง นี่ไง
現在では GPS 機能を持つ高機能フルの時計の方を生産しております。
นะครับแล้วก็ตั้งแต่ปี 2014 ก็เริ่มผลิตรุ่น GPS นะครับผลิตที่นี่เหมือนกันนะครับ
はい、でまた山形カシオの方では認定制度を設けておりまして、このようにゴールド、プラチナ、マイスターとランク付けしております。
อันนี้สำหรับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับก็คือจะต้องมีประสบการณ์เท่าไหร่และสอบผ่านนะครับก็คือตั้งแต่ได้ตั้งแต่เหรียญทองแพลตินัมแล้วก็ Master นะครับเนี่ยจะเป็นลำดับขั้นเลยซึ่งอันบนสุดก็คือเหรียญสีดำนั่นคือที่เขียน Master เนี่ยคือสูงสุด นะครับต้องมีประสบการณ์ยาวนานมากเลย
はい、でこちらプレミアムプロダクションラインの作業員はすべてこの認定を受けております。
ซึ่งคนที่อยู่ใน Premium Production Line ได้จะต้องได้รับ 3 ขั้นนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับได้รับแค่ขั้นใดขั้นหนึ่งไม่ได้
はい、でこちらの方お見せください。
อ่ะเชิญต่อเลยนะครับ เราก็เริ่มบีบเสียงไปเรื่อยๆแล้วนะ
ムーブメントになっています。
อันนี้เป็น movement นะครับก็คือตัวเครื่องของนาฬิกานั่นเองนะครับ
はい、でこちらですね、120点ほどの部品を搭載しております。
มี ชิ้นส่วนอยู่ประมาณ 120 ชิ้นส่วนนะครับในแต่ละเครื่องนะครับ
はい。で、この茶色いのがモーターになっておりまして、モーターは時計の針を各独自に稼働しております。
ตัวเข็มมาข้างในครับมันแต่ละเข็มมันก็ทำงานแยกเดินแยกกันนะครับ
で、針が5つの場合は5モーターですね。はい。
อันนี้ก็คือเป็น 5 มอเตอร์นั่นเองก็คือมี 5 เข็ม
はい。で、このモーターがだんだん小さくなってきております。進化しております。
แล้วก็อันนั้นเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมครับพอใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นเนี่ยมอเตอร์ก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงเหลือเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับมอเตอร์เหลือนิดเดียวเอง
で、この空いたスペースに GPS のアンテナを組み込むことが可能になりました。
พอมอเตอร์มันเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมครับก็เลยเอา antenna ก็คือสายสัญญาณที่รับ GPS ได้เนี่ยใส่เข้าไปในนาฬิกาได้นั่นเองเป็นการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับสมัยก่อนมันใหญ่ใส่ไม่ได้ ให้
こちらですね。
เชิญครับเชิญนะครับ
で、これは実際のバンドの金型です。
อันนี้เป็นตัวแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ของ
バンド。はい。
สายนาฬิกา
はい。
นะครับ
はい。で、このバンド以外でも、こういったもう小さい部品までも、金型の方からこちらの方で作っております。
ส่วนในเรื่องของ
あ、これもですね。
ชิ้นส่วนเล็กๆนะครับเนี่ยชิ้นส่วนเล็กๆนะครับนี่ก็เป็นแม่พิมพ์หมดเลยคือทำเองที่นี่หมดทุกสิ่งนะครับไม่ได้ออกไปจ้างใครข้างนอกทำเลย
うん、こちらも。はい。
ต่อมาเลยนะครับ
こちらはですね、金型の高度な技術を使いながら、放電加工、電気によって金型を溶かしまして、で、金型を作ります。
อันนี้ก็เป็นการกัดแม่พิมพ์ด้วยไฟฟ้านะครับก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองนะครับ
はい。で、こちらは刻印ですね。裏蓋の刻印を行っております。
อันนี้ก็คือด้านหลังของตัวเรือนนาฬิกานั่นเองนะครับที่ท่านเห็นนะครับหลังตัวเรือนนาฬิกาก็มีการแล้วก็พิมพ์ที่ใช้แม่พิมพ์เองทำเองนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับเชิญครับ
行っている工程です。
อันนี้เป็นทุกกระบวนการเนี่ยทำที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับที่ได้เห็นในภาพเนี่ยครับ
はい。で、こちら金型の設計から始まりまして、
อันนี้คือออกแบบตัวแม่พิมพ์นะครับ
で、金型を作っております。
แล้วก็ตอนนี้กำลังใช้หุ่นยนต์เห็นไหมครับกำลังแกะแม่พิมพ์อยู่
で、成形。
แล้วก็อันนี้พอเริ่มทำละนะเริ่มประกอบละ
で、基板
แล้วก็ใส่
の実装です。
เครื่องต่างๆเริ่มนะครับ
こちらのはムーブメントの製造。
แล้วก็ movement ต่อมาก็เป็น movement ก็คือตัวเครื่อง แล้วก็มาประกอบ
はい。で、組み立ての方はプレミアムプロダクションラインの方で行っております。
นะครับตอนนี้ก็คือวันนี้ที่เราจะเห็นเนี่ยคือ Premium Production Line คือด้านนี้ตรงนี้นี่เอง
ね。はい。はい。こちらです。実験コーナーがございます。
มือใช้มือคนเอาใช้เครื่องครับแล้วก็ถ้าเกิดตรง movement เนี่ยใช้คนทำเดี๋ยวเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเชิญครับ
実験コーナーです。
ですが、これ3つの
อันนี้เป็นตัวทดลองนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับลองดูใกล้ๆได้นะครับ
はい、でこちら振動ですね。
อันนี้เรื่องของการสั่นสะเทือนทดลองในเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ
でこちら遠心力。
อันนี้หมุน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 นะครับหมุนหมุนหมุน
これは衝撃です。
แล้วก็อันนี้คือ กระแทกนะครับกระแทก โชว์เลยใส่ของจริงใส่เข้าไปเลยเรียกเลยแตก
Demonstration
ที่ไปจากไหน
そうですね。これもちろんまもなくこの実験の画像が出ます。
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก ไม่ได้เสียบปลั๊กไม่เสียบปลั๊กอันนี้คือแนวทดสอบแบบนี้นะครับตามในรูปนะครับถ่ายรูปได้นะครับ
<laughs>
โอเค เสียงดังมากนะครับเราจะทำให้ดูจริงหนึ่งอันนะครับจัดไปมีการ request เราก็จะจัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เดี๋ยวจะมีการ test นะครับผมลองทดสอบจริง
ประมาณนี้นะครับทันไหมครับ
ขออีกทีครับอีกที
แรงกระแทกนะครับ
ทดสอบแรงกระแทก
ทางนี้ต่อมา
Again.
อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างของตัวนาฬิกานั่นเองที่รองรับแรงกระแทกนะครับด้านนี้นี่เองนะครับเนี่ย
こちら生卵ですが
อันนี้เป็นไข่นะไข่สดเลยไข่ใครครับ
どれくらい衝撃を吸収するか実験を
เดี๋ยวเราดูนะครับลองดูนะครับไข่จะแตกไหมดูซิดูซิ
จะแตกไหม
どなたかやってみたい方
มีใครช่วยทดลองหน่อยไหมครับว่าไข่จะแตกไหมครับลองครับลอง โหแรงมากเลย แตกไหมอ่ะ
はい全然 OK
เห็นไหมไม่แตกเลยเห็นไหมครับเห็นไหม
ไม่
ได้โม้เลยนะครับ
เพราะว่ามันไข่ไม่แตกเพราะมันมีแรงกระแทก
เอาลองวางตรงๆได้ไหมครับลองวางตรงๆหน่อยไหมครับให้โดโซโดโซเนี่ย ลองวางตรงๆครับลอง
มันรองรับแรงกระแทก
ไม่ยังไม่แตกนะครับเห็นไหมครับ
ไข่ยังไม่แตก
คือมันเป็นแผ่นรองรับแรงกระแทกโครงสร้าง
โอเคเชิญนะครับมาต่อครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านนี้นะครับด้านนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น line production line เลยนะครับของจริงเลยนะครับที่เรามองจะเห็นจากห้องกระจกนะครับเชิญเลยดูเลยนะครับเรียนเชิญใกล้ๆได้เลยครับมาตรงกระจกได้เลยเรียนเชิญดูใกล้ๆนะครับ
でこちらは時計の心臓部になりますムーブメントを組み立てて
ด้านนี้ที่ท่านอธิบายเราก็จะชมอยู่นะครับเป็นส่วนของ movement ก็คือตัวเครื่องนั่นเองนะครับเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องนาฬิกาถ้าไม่มีตรงนี้คือนาฬิกาไม่เดินนะครับ
こちら見ていただいた通り人間がほとんどいません。
ตรงด้านนี้เนี่ยจะใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลยใช้ machine นะครับไม่มีคนน้อยคนใช้คนน้อยมาก
これは自動組み立てライン
เป็น automatic line
24時間
ทำงาน 24 ชั่วโมงเลย เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ประกอบเสร็จเลยไหม
อะไรนะ
ประกอบเสร็จเลยไหม
ยังไม่เสร็จครับมาไส้ชูมาเดี๋ยวมาดัดเดี๋ยวนี้
そうですね、ムーブメントですね。
อันโคซินส้ม อันนี้เฉพาะ movement นะครับเฉพาะ movement อย่างนั้นก็คือ movement คือตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับต้องเอาไปประกอบต่อ นะครับ
はい、じゃあ次の工程に。はい。
เราขออนุญาตถัดไปด้านถัดไปนะครับช่องถัดไปช่องต่อไป ต่อมาด้านนี้นะครับทุกท่านครับเรียนเชิญนิดนึงนะครับครับเชิญครับ
で、こちらのラインの手元を拡大したところをこちらに
อันนี้ก็คือเป็นกล้องที่ซูมมาจากด้านในนะครับว่าเขากำจิ้มใส่อะไรกันเอ่ยในชิ้นส่วนมันจี๊ดเดียวเลยนะครับจี๊ดเดียวมากๆเลย
映してます。で、時計のムーブメントの中に搭載する一番小さな歯車、ローターと呼ばれる。
อันนี้จะเรียกว่าโรเตอร์นะครับเป็นส่วนของตัวที่เล็กที่สุด ศูนย์ชิ้นส่วนที่ฟันเฟืองที่เล็กที่สุดเป็นฟันเฟืองนะครับชิ้นส่วนที่ชิ้นเล็กที่สุดซึ่งที่นี่ออกแบบและผลิตเองเหมือนกัน
ではこちらの方で搭載して
นะครับก็นี่กำลังเอามอเตอร์ตัวฟันเฟืองอันที่เล็กที่สุดนะครับกำลังใส่เข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปอยู่นะครับ
はい。で、続きまして、
อย่างนี้ก็ ต่อมานะครับอันนี้
こちらのですね、5番車という歯車、こちらを搭載しているんですけども。
อันนี้คือเป็นตัวมอเตอร์ที่บอกว่าเป็น มอเตอร์5ส่วนใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวฟันเฟืองที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ
で、この部品をですね、今搭載してますけども、
เนี่ยครับตรงนี้ที่กำลังจิ้มจิ้มลงไปเนี่ยเขาก็อันนี้เราซูมมาจากกล้องข้างในนะครับก็จิ้มอยู่
こちらからですね、光を当てて位置を確定してます。
คือตัวนี้ครับจะเป็นแสงเลเซอร์นะครับเพื่อตรวจวัดขึ้นมาเมื่อกี้เข้ามาจ่องส่องตรงนี้ใช่ไหมครับส่องนี้เพื่อจะเอามาดูว่าตัว เขาเรียกอะไรฟันเฟืองเนี่ยอยู่ตรงถูกที่หรือเปล่า มีขนาดผิดเพี้ยนไหมอะไรยังไงนะครับถ้าได้ขนาดทุกอย่างปุ๊บก็เอาจับเข้าไปข้างในเลยนะครับ
角度を搭載して、角度を確定して搭載しております。
พอเช็คเรียบร้อย confirm ไหนไหมครับจะมีเลเซอร์หมุนๆขึ้นมาเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
で、カシオの高級腕時計は針位置自動補正っていうついてまして、
ใช่
万一衝撃とかで時刻がずれた場合でもですね、自動的に戻すがついてるんですね。それがこうどこなんですか、難しいですね。
คือตัวนี้ครับอย่างสมมุติว่านาฬิกาเราเนี่ยไปกระแทกอะไรแรงๆใช่ไหมครับบางทีเข็มมันเคลื่อนแต่ว่าของ Casio ที่เนี่ยถ้าเป็นในที่ผ่านผลิตผ่าน Premium Production Line เนี่ยมันจะมีระบบปรับตัวเองกลับมาอัตโนมัติ นะครับนั่นหมายความว่าเข็มก็ไม่ได้เคลื่อนไปไหน
そのため歯車にこの小さな穴が開いて位置を特定させて乗せているわけです。
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมีจุดเล็กๆเห็นไหมครับเพื่อจะให้บอกว่าเนี่ยมันจริงๆแล้วมันต้องอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับเพื่อจะจับจุดให้ถูกต้องพอบางทีมันเคลื่อนเพี้ยนจุดไปเนี่ยมันก็จะกลับมาหาจุดเดิมที่เขาเจาะรูเล็กๆไว้นั่นเองนะครับนั่นเข็มก็ไม่เคลื่อน ต่อมานะครับเชิญครับ
次はですね、部品を搭載していくわけですけども、各所にですね、画像認識装置6箇所入っておりまして、で、部品の、搭載漏れがないか、で、間違った搭載がないかをこちらの方で認識しております。
แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ตรวจสอบนะครับว่า ชิ้นส่วนที่ใส่เข้าไปใส่ครบหรือเปล่าใส่ผิดไหม นะครับหรือใส่ไม่พอดีใส่หลวมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเครื่องเห็นไหมครับเช็คทุกอย่าง dimension เนี่ยเช็คหมดเลย นะครับ
で、先ほど私、自動組み立てラインってお伝えしましたけども、あそこにですね、人が3人ほど顕微鏡を覗いて立っております。
ทั้งหมดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไม่ใช้คนเลยนะครับแต่ตรงนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่3คนไหมครับ
で、自動で作るんですけども、最後のこの歯車の噛み合わせとかですね、穴位置の調整は人によってですね、人の目によって、人の手が、最後は最終調整しております。
ถึงจะทำผ่านเครื่องมาทั้งหมดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยที่ละเอียดที่สุดก็ต้องใช้คนช่วยดูนั่นเองนะครับก็คือต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ตรงนั้น 3-4 คนนะครับมาปรับในเรื่องของมุมเหลี่ยมในเรื่องของฟันเฟืองต่างๆเนี่ยให้เข้าที่ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ
じゃあ次はですね、組み立て G-SHOCK の G を施した G ラインになってます。
ตรงนู้นนะครับที่เขียน G นะครับก็คือ G-SHOCK Line นั่นเองนะครับนะมี MRG MPG นะครับนะ
で、ここがですね、先ほどの顕微鏡の調整しているところの噛み合わせとかですね、これを。
ตรงกล้องเมื่อกี้ครับก็คือจะเป็นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาใช้กล้องส่องนะครับจ้องกล้องจุลทรรศน์เนี่ยส่องเข้าไปเนี่ยก็คือส่องเข้าไปดูไอตัว เช็คดูว่ามันหลวมไหมพอดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาเช็คทีละอันทีละอันทุกชิ้น ต่อมานะครับเชิญครับ
こちらが、はい、ラインになりまして、
อันนี้ก็เป็น Premium Production Line นะครับ
ちょっと手前のラインが今ちょっと動いてなくて奥のラインになってしまうんですけども、ここではですね、針を、打ってるところです。
อันนี้ในส่วนของการใส่เข็มนะครับนี่ก็คือด้านนี้แต่พอดีเราอาจจะหมอเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่อยู่ด้านในนะครับ
こういった機械を使いまして、
ใช้เครื่องนะครับ
まっすぐな位置に
ใส่ตรงหรือเปล่า
取り付けるように調整をしております。
แล้วก็สุดท้ายก็ใช้คนเพิ่มจะอยู่อีกดูอีกทีหนึ่งนะครับ
はい。で、針を取り付けましたら、次の工程で、
พอใส่เรียบร้อยแล้วใส่เข็มเสร็จปุ๊บ เราก็มาห้องนี้
これがですね、針の位置がまっすぐ12時の位置に合ってるかどうかを、
แล้วก็จะเช็คว่ามันอยู่ที่
チェックしてます。
12 นาฬิกาเป๊ะหรือเปล่านั่นเองนะครับ
で、一般の時計ではプラス、ここが0ですね、プラスマイナス0.5以内ですと OK にしてるんですけども、こちらではですね、これ実際の針位置の実績を取っており
0.5ミリですね普通は一般はถ้าเป็นproduction
そうですね。
line ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะยอมรับค่าเพี้ยนเนี่ยนะครับอยู่ที่บวกลบ 0.5 มิลลิเมตรนะครับแต่ที่เป็น Premium Production Line เนี่ยค่ามาตรฐานของเขาจะอยู่ที่บวกลบ 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้นนิดเดียว แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านั้นอีก คือค่าในคือยอมรับเพี้ยนได้ไม่เกิน 0.3 บวกลบ 0.3 ใช่ไหมครับ แต่นี่คือของจริงที่เขาประวัติที่เขาทำมาตลอดเนี่ยครับ ก็คืออยู่แค่ประมาณบวกลบ 0.1 ถึง 0.2 เท่านั้นเอง เรียกแสดงว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เที่ยงตรงมากนะครับ ต่อมานะครับ
針を取り付けましたら、
พอใส่เข็มเรียบร้อยนะครับ
ね、今微調整してるんですが、これ横から見たところです。
อันนี้พอมองจากด้านข้างเห็นไหมครับ มันเล็กมากเลยนะครับ
で、針、磁針、分針、両針、三針ございますけども、それが重ならないように、これがですね、こういうような感じで調整しているわけですね。
คือเขาก็ดูว่าบางทีเข็มมันมาบีบกันหรือเปล่าที่มันอยู่อย่างนี้มันอาจจะมาจิ้มกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือต้องดูให้มันขนานกันพอดี ไม่ให้มาจิ้มกันนะครับ
この間間隔は0.2ミリ、この間を
ห่างกันแต่ละเข็มเนี่ยห่างกันแค่ 0.2 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง
調整してます。
ห่างกันน้อยมากเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นเลย เนี่ย 0.2 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้โอเชนัสนะครับ คนละรุ่นเอาไม่ใช่นะครับผิดรุ่นในนี้ MTG ไม่ใช่เปลี่ยนใจ
はい。で、こちら実際ですね、昨日認定メダリスト
อันนี้ก็คือนี่คนที่ได้รับเหรียญต่างๆนะครับ นี่เลยใครหน้าอะไรบ้างนี่ดูลองเทียบเช็คหน้าได้เลยนะครับ ว่าใครได้รับอะไรบ้าง
マイスター、プラチナゴールド
นะครับ ก็จะเป็นชื่อแต่ละชื่อ
こちらで、認定メダリストのみがこちらの方で作業をしております。
この認定は国の認定ですか？
いや、社内。
あ、社内の認定。
はい。で、またこの制度がですね、始まってそんなに経ってないので、
ขั้นบนสุดยังไม่มี
期間でですね、ちょっとマイスターが
ไอดอล
間もなくできるんですけども、まだいないような、
あ、なるほど。
金属、金胸がまだ日本外
ครับเดินต่อมานะครับ
で、こちらはですね、その検査の工程になります。
อันนี้ก็คือเป็นส่วน inspection นะครับ ตรวจสอบขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนจะส่งออก
で、こちらでは実際の製品が正しくボタンが作動するか、
ดูว่า F กดแล้วฟังก์ชันต่างๆทำงานครบไหมนะมันทำงานถูกต้องหรือเปล่านะก็คืออยู่ที่ส่วนนี้
針が動くか、傷がないかをですね、一本一本
แล้วก็ดูว่ามีรอยมีอะไรไหมนะครับ
ます。
นี่ครับพี่เขากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ส่วนนี้นะครับ
位置に来てるかっていうのをこちらで確認します。
แล้ว ตัวเข็มนะครับเมื่อกี้เราเช็คกันรอบนึงแล้วใช่ไหมครับว่าอยู่ที่ 12 นาฬิกาถูกต้องไหมใช่ไหมครับเขาก็จะมาเช็คตรงนี้ขั้นตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเป็น Final Inspection ต่อมานะครับ
で、こちらではですね、水没の検査なんかもこちらなんですけれども、
อันนี้คือทดสอบในเรื่องของอันนี้เป็นแรงดันน้ำนะครับทดสอบความลึกว่าทนน้ำได้เท่าไหร่นะครับ
カシオの時計ですね、こちらの方でまず気密でエア検査します。
แล้วก็จะมี Air Inspection ก่อนก็คือในเรื่องทดสอบเอาใช้ลมก่อนนะครับแรงดันลม
その後で全部してます。はい。
ทุกท่านทราบไหมครับว่าถ้าเกิดน้ำมันรั่วเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับเพราะว่าตัว test ตรงนี้เนี่ยแรงดันน้ำเนี่ยมันก็จะใช้แรงมีแรงดันอัดเพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับทีนี้ ตรงผ้าสีขาวตรงที่วางอยู่ตรงนู้นนะครับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นผ้าเย็นๆหน่อยแล้วข้างล่างจะมีความร้อนส่งผ่านขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำมันรั่วเข้าไปในนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีไอขึ้นมาที่ฝ้าตรงด้านนี้ครับก็แสดงว่าน้ำรั่วเข้าไปในนาฬิกาละเราก็จะเช็คได้ว่าเรือนนี้ไม่ได้เรื่องละ
で、すべて検査終わりましたら、一番向こうのところでですね、バンドを取り付けまして、出荷される工程に
พอสุดท้ายก็จะไปด้านนู้นนะครับก็ใส่สายละใส่แบนละอาจจะเป็นสายเหล็กสายหนังอะไรก็ว่าไปแต่ตรงนี้จะเป็นสายเหล็กซะส่วนใหญ่นะครับ
はい、以上でございます。はい。
เตรียมใส่สายนะครับ
まだ大丈夫です。あとは自由に。
ตอนนี้ทุกท่านสามารถถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยในห้องนี้นะครับจะอยากจะไปถ่ายตรง corner ตรงเดิมหรือจะถ่ายตรงไหนเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย หน่อยครับ
พี่เขาตั้งใจมากเลยครับใส่สาย
อยากถ่ายรูปด้วยขออนุญาต
กล้องเล็ง
สวย